เรามาดูกันในบทที่ 2 กันนะคะ ตราสารการเงินและการตัดสินใจลงทุนค่ะ ลักษณะและประเภทของตราสารทางการเงินนะคะ อันแรกค่ะ ตราสารทุนค่ะ ตราสารทุนค่ะจะแบ่งออกเป็นหุ้นสามัญแล้วก็หุ้นบุริมสิทธิ์ค่ะ หุ้นสามัญนะคะเขาบอกว่าเป็นหุ้นนะคะที่มีสิทธิ์ในการเป็นเจ้าของค่ะ และเมื่อเรามีสิทธิ์ในการเป็นเจ้าของนะคะ สิทธิ์ตามมาก็คือสิทธิ์ในการออกเสียงค่ะ ก็คือพอเราเป็นเจ้าของกิจการปุ๊บสิทธิ์ในการออกเสียงหรือว่าในที่ประชุมเนี่ยค่ะ เราก็จะมีสิทธิ์ในการยกมือออกเสียงของเรานะคะ โดยที่เสียงของเรานั้นนะคะ ต้องเป็นไปตามสัดส่วนที่หุ้นสามัญที่เราถืออยู่ค่ะ ส่วนผลตอบแทนของหุ้นสามัญนะคะ จะเป็นในส่วนของเงินปันผลค่ะ และส่วนต่างของราคานะคะ หรือกำไรนั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะ เห็นไหมคะ กำไรนะคะ และในกรณีที่บริษัทเลิกกิจการไปค่ะ ผู้ที่ถือหุ้นสามัญนะคะ จะได้ชำระเงินคืนเป็นลำดับสุดท้ายค่ะ มองเห็นไหมคะ ฉันเพิ่มสีให้ค่ะค่ะ สิทธิ์ในการเป็นเจ้าของนะคะ มีสิทธิ์ออกเสียงค่ะ โดยนะคะจะออกเสียงได้ตามสัดส่วนหุ้นสามัญที่ตนถืออยู่ค่ะ ผลตอบแทนจะเป็นเงินปันผลกับส่วนต่างของราคาค่ะ กรณีเลิกกิจการนะคะ จะได้รับการชำระเงินคืนเป็นกรณีลำดับ สุดท้ายค่ะ มาดูในส่วนของหุ้นบุริมสิทธิ์กันบ้างว่าจะเหมือนหรือต่างกับหุ้นสามัญอย่างไรนะคะ ข้อแรกเลยค่ะ หุ้นบุริมสิทธิ์นะคะ มีสิทธิ์ในการเป็นเจ้าของค่ะ ตัวนี้ค่ะเหมือนกันกับหุ้นสามัญเลยค่ะ แต่ว่าหุ้นบุริมสิทธิ์นะคะ ไม่มีสิทธิ์ในการออกเสียงค่ะ ไม่มีสิทธิ์ในการออกเสียงนะคะ หรือ no vote ค่ะ ทีนี้ค่ะ พอไม่มีสิทธิ์ในการออกเสียงค่ะ จะทำอย่างไรล่ะ เพื่อที่จะมาแทนในส่วนของข้อเสียตรงนี้ เขาก็เลยให้ผลตอบแทนค่ะ ตรงผลตอบแทนนะคะ จะเป็นเงินปันผลค่ะ และส่วนต่างของราคาตรงนี้ค่ะ จะในนะคะ จะได้ในอัตราส่วนคงที่ค่ะ อัตราส่วนคงที่นะคะ ไม่มีสิทธิ์ออกเสียงค่ะ และในกรณีที่บริษัทเลิกกิจการไปค่ะ หุ้นบุริมสิทธิ์นะคะ จะได้ชำระเงินคืนก่อนหุ้นสามัญค่ะ หุ้นสามัญนะคะ ถัดมาค่ะ จะเป็นตราสารหนี้ค่ะ ตราสารหนี้ค่ะ จะแบ่งออกเป็นตราสารหนี้ระยะสั้นค่ะ กับตราสารหนี้ระยะยาวนะคะ ตราสารหนี้ระยะสั้นค่ะ เขาออกมาเพื่อเสริมสร้างสภาพคล่องค่ะ ระยะสั้นนะคะออกมาเพื่อค่ะ เสริมสร้างสภาพคล่องนะคะและเป็นเงินทุนหมุนเวียนนะคะ วัตถุประสงค์หลักๆของตราสารหนี้นะคะก็คือ1ค่ะชดเชยภาวะขาดดุลของรัฐบาลค่ะ2ค่ะใช้เป็นเครื่องมือในการบริหารนโยบายการคลังค่ะ3ค่ะสร้างอัตราดอกเบี้ยอ้างอิงนะคะนี่คือ3วัตถุประสงค์หลักของตราสารหนี้ระยะสั้นแต่หลักของมันจริงๆคือเสริมสร้างสภาพคล่องนะคะ โดยที่ตราสารหนี้ระยะสั้นนะคะมันจะแบ่งเป็น ตั๋วเงินคลังแล้วก็ตั๋วเงินพาณิชย์ถ้าเกิดว่าจำอะไรไม่ได้นะคะให้จำว่า ตราสารนะคะ ที่ระยะสั้นหรือว่าตราสารหนี้ระยะสั้นเนี่ยมักจะขึ้นต้นด้วยคำว่าตั๋วค่ะ เห็นไหมคะ ตั๋วเงินคลังนะคะจะเป็นของรัฐบาลค่ะ ส่วนตั๋วเงินพาณิชย์ค่ะจะเป็นของภาคเอกชนค่ะ ตั๋วเงินคลังนะคะที่เป็นของรัฐบาลค่ะจะออกโดยกระทรวงการคลังค่ะ กระทรวงการคลังนะคะและจะมีการใช้วิธีประมูลส่วนลดค่ะจากหน้าตั๋วนะคะและสินทรัพย์ประเภทนี้ค่ะจะเป็นสินทรัพย์ปราศจากความเสี่ยงนะคะ นี่ค่ะ ปราศจากความเสี่ยงค่ะตั๋วเงินคลังเห็นไหมคะถัดมาค่ะตั๋วเงินพาณิชย์ค่ะที่ออกโดยภาคธุรกิจนะคะที่ต้องการที่จะกู้เงินค่ะ โดยจะออกมาในรูปของตั๋วสัญญาใช้เงินค่ะ หรือตั๋วแลกเงินค่ะ นี่นะคะ ตั๋วสัญญาใช้เงินนะคะและตั๋วแลกเงินจะอยู่ในรูปของ ตั๋วเงินพาณิชย์ค่ะที่เป็นของเอกชนค่ะมาดูฝั่งนะคะตราสารหนี้ที่ระยะยาวกันบ้างระยะยาวค่ะบอกอยู่แล้วค่ะว่าระยะยาวจุดประสงค์ของมันคือระดมทุนนะคะหรือนะคะ นำเงินไปลงทุนค่ะ ไป ลงทุนนะคะ หรือระดมทุนเพื่อขยายกิจการค่ะ กิจการนะคะ ตราสารหนี้ระยะยาวค่ะก็มีทั้งฝั่งรัฐบาลแล้วก็ฝั่งเอกชนเหมือนกันค่ะฝั่งรัฐบาลค่ะเราจะเรียกว่าพันธบัตรรัฐบาลค่ะ รัฐบาลนะคะจะออกโดยกระทรวงการคลังเหมือนเดิมค่ะ ออกโดยกระทรวงการคลังนะคะ หรือหน่วยงานของภาครัฐค่ะและเป็นสินทรัพย์ที่ปราศจากความเสี่ยงเหมือนกันค่ะ จะเห็นได้ว่าสินทรัพย์นะคะที่ออกโดยภาครัฐบาลนะคะจะเป็นสินทรัพย์ที่ปราศจากความเสี่ยงค่ะปราศจากความเสี่ยงในที่นี้หมายถึงปราศจากความเสี่ยงในการผิดนัดชำระหนี้นะคะก็คือภาครัฐบาลเนี่ยยังไงก็ไม่ผิดนัดชำระหนี้แน่นอนค่ะยังไงยังไงก็มีเงินที่จะมาให้เราอย่างแน่นอนนะคะ ตัวนี้ค่ะโน้ตไว้เลยค่ะ สินทรัพย์นะคะ ที่ออกโดยภาครัฐบาลนะคะ จะเป็นสินทรัพย์ที่ปราศจากความเสี่ยงค่ะ ขอลงมาตรงนี้นะคะ ความ เสี่ยงค่ะ มาดูฝั่งของเอกชนกันบ้างนะคะ ก็คือจะเป็นหุ้นกู้ค่ะ หุ้นกู้นะคะ หุ้นกู้จะออกโดยบริษัทเอกชนนะคะ เพื่อกู้ยืมเงินจากผู้ลงทุน เมื่อบริษัทนะคะ อยากกู้เงินจากผู้ลงทุน บริษัทจะมีฐานะเป็นลูกหนี้ค่ะ ส่วนผู้ลงทุนนะคะ จะมีฐานะเป็นเจ้าหนี้ค่ะ นะคะและสัญญาการกู้ยืมเงินค่ะ ต้องตรงตามข้อกำหนดของหุ้นกู้นะคะ และเป็นไปตามกฎหมาย ที่ระบุไว้ในตัวของสัญญาระหว่างผู้ออกแล้วก็ผู้ซื้อค่ะ ถัดมาค่ะจะเป็นตราสารอนุพันธ์นะคะ จะมีทั้งหมด4แบบค่ะ อันแรกค่ะ สัญญาฟิวเจอร์ค่ะ สัญญาฟิวเจอร์เขาบอกว่าเป็นสัญญาทางการเงินที่ผู้ซื้อผู้ขายตกลงที่จะซื้อสินค้าอ้างอิง หรือตัวแปรอ้างอิง โดยข้อสัญญานะคะทำในปัจจุบันค่ะ แต่กำหนดส่งมอบและชำระราคาสินค้าอ้างอิง หรือตัวแปรอ้างอิงเนี่ยในอนาคตนะคะสมมติว่าทำสัญญาตอนนี้ปี 63 แต่จะชำระและการส่งมอบในปี 68 อะไรเงี้ยค่ะ ทีเนี้ยค่ะ ถ้ายกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆ คือมีสัญญาอยู่ 1 ฉบับถูกไหมคะ สัญญาอยู่ 1 ฉบับ สัญญาฉบับนี้ค่ะ ตกลงการซื้อขาย ตกลงการซื้อขายรถยนต์แล้วกันนะคะ ตกลงการซื้อขายรถยนต์อยู่ที่ 50,000 บาทต่อคันในปี 2566 ถูกไหมคะ ทีนี้จะมีเนี่ยช่วงนี้คือช่วงที่กำลังประกอบเลยประกอบรถยนต์ประกอบรถยนต์ และจะมีการส่งมอบรถยนต์คันนี้ค่ะ รถยนต์ของรุ่นนี้ค่ะ ในปี 70 แล้วกันอะไรเงี้ยค่ะ ถัดไปอีก 4 ปีข้างหน้าจะมีการกำหนดการจ่ายเงินและส่งมอบเงินส่งมอบรถให้กับฝั่งของผู้ที่ถือสัญญานะคะ พอไปถึงปี 70 นะคะ รถนะคะราคา standard ทั่วไปอยู่ที่ 100,000 บาทค่ะ แต่ค่ะ คนที่จะซื้อรถคันนี้ที่มีสัญญาฟิวเจอร์ตัวนี้ค่ะ จะซื้อรถในราคาเท่าไหร่คะ 50,000 บาทถูกไหมคะเพราะว่าสัญญาค่ะในตัวสัญญาฟิวเจอร์ค่ะระบุไว้แล้วว่ารถนะคะ1คันจะมีราคา 50,000 บาทค่ะถึงแม้ว่าณตอนนั้นค่ะราคาตามท้องตลาดจะ 100,000 200,000 300,000 ก็ตาม ทาง บริษัทหรือว่าทางอีกคู่สัญญาของเราอะค่ะต้องขายให้เราในราคา 50,000 บาทตาม สัญญาตัวนี้ค่ะ นะคะ ในทางกลับกันค่ะถ้า ในปี 70 ค่ะ ในปีอีก 4 ปีข้างหน้าราคารถค่ะเขาซื้อขายกันอยู่ที่ 10,000 บาท เราก็ต้องซื้อขายกันในราคา 50,000 บาทเหมือนกันค่ะเพราะเราต้องยึดตามสัญญาฟิวเจอร์ที่ระบุไว้นะคะ ฉะนั้นค่ะตัวของสัญญาฟิวเจอร์นะคะจึงค่ะเป็นมาตรฐานมีแบบแผนเป็นทางการทางนั้นเลยค่ะ สัญญาฟิวเจอร์นะคะคือผู้ซื้อผู้ขายตกลงซื้อสัญญา ปุ๊บ โดยทำในปัจจุบันค่ะ แต่กำหนดส่งมอบนะคะ ในอนาคต นะคะมาดูทางฝั่งของด้านสัญญา forward กันบ้างค่ะสัญญา forward เขาบอกว่าเป็นสัญญานะคะซื้อขายล่วงหน้าในสินค้าอ้างอิงโดยที่ผู้ซื้อผู้ขายตกลงรายละเอียด ข้อสัญญากันเองค่ะดังนั้นนะคะเขาบอกว่าสัญญา forward เนี่ยแต่ละฉบับจึงไม่ได้มาตรฐานเดียวกันนะคะ คำว่าไม่ได้มาตรฐานเดียวกันนะคะเพราะว่า เขาเจรจากันเองค่ะ ไม่ได้มีมาตรฐานเดียวกันนะคะเพราะว่านะคะ เจรจาต่อรองกันเองค่ะ ต่อรองราคากันเองนะคะ จึง ไม่ได้เป็นมาตรฐานเดียวกันเหมือนกับสัญญาฟิวเจอร์แสดงว่าสัญญาฟิวเจอร์คือมาตรฐานเดียวกันถูกไหมคะ เดียวเดียวกันค่ะ ส่วนตัวสัญญา forward ค่ะจะคนละมาตรฐานขึ้นอยู่กับผู้ซื้อและผู้ขายเขาจะตกลงกันเองค่ะ ถัดมาค่ะสัญญาออปชั่นค่ะตัวนี้ค่ะจะเป็นสัญญาสิทธิ์ค่ะ สิทธิ์ใช่ไหมคะก็คือจะเป็นสัญญาสิทธิ์ซื้อและสัญญาสิทธิ์ขายสินค้าอ้างอิงค่ะโดยที่ผู้ออก สัญญาสิทธิ์ตัวนี้ค่ะมีพันธะต้องปฏิบัติตามที่ระบุในสัญญาค่ะขณะที่ผู้ถือนะคะ มีสิทธิ์ที่จะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้ค่ะ ถ้าเปรียบให้เห็นภาพคือ voucher สักหนึ่งอย่างเป็น gift voucher สักหนึ่งอย่างเห็นไหมคะ อ่ะโทรศัพท์ก็ได้เป็น gift voucher สักหนึ่งอย่างค่ะสมมติว่าอันนี้เป็น gift voucher ของ KFC เป็นส่วนลดของ KFC เนี่ยค่ะ ถ้า เรานะคะเดินเข้าไปในร้าน KFC แล้วไปซื้อ KFC แล้วใช้ส่วนลดตัวนี้ค่ะทางร้าน KFC ต้องลดส่วนลดตัวนี้ให้เราเพราะว่าเรามี voucher หรือว่าเรามีตัวสัญญา option ตัวนี้ค่ะมีสิทธิ์ในการที่จะซื้อถูกไหมคะทีนี้ค่ะถ้าเรามีสิทธิ์หรือว่ามี gift voucher ตัวนี้ค่ะแต่เราไม่อยากกิน KFC แล้วเราไม่ใช้สิทธิ์ถามว่าเราผิดไหมเราไม่ผิดค่ะเพราะว่าตัวของสัญญา option ค่ะเขาบอกไว้เลยว่าผู้ถือค่ะมีสิทธิ์ที่จะเลือกใช้สิทธิ์หรือว่าไม่เลือกใช้สิทธิ์ก็ได้มันเป็นสิทธิ์ของเราเป็นสิทธิ์ของผู้ถือถูกไหมคะแต่ว่า ตัวคู่พันธะของเราค่ะหรือผู้ออกสัญญาค่ะต้องใช้สิทธิ์หรือว่าต้องทำตามที่ระบุในสัญญา ตามที่มีคนมาใช้สิทธิ์ นะคะ หรือถ้าเปรียบเทียบง่ายๆคือว่าร้าน KFC อะค่ะจะต้องใช้สิทธิ์ให้ลูกค้าทุกครั้งเมื่อเขามาใช้ voucher ลดราคากับร้าน KFC ค่ะ ถัดมาค่ะยาสัญญา swap นะคะ ตัวนี้ค่ะจะเป็นข้อตกลงระหว่างสองฝ่ายขึ้นไปค่ะในการแลกเปลี่ยนกระแสเงินสดค่ะ มาดูตัวอย่างกันบ้างค่ะเขาบอกว่าตัวเลือกใดนะคะกล่าวไม่ถูกต้องค่ะ เกี่ยวกับ ตลาดเงินนะคะ ตลาดการเงินเขาบอกว่าตลาดเงินค่ะเป็นแหล่งกลางซื้อขายตราสารระยะสั้นนะคะที่อายุไม่เกิน1ปีค่ะ2ค่ะตลาดทุนเป็นแหล่งกลางซื้อขายตราสารระยะยาวค่ะที่อายุมากกว่า1ปีค่ะ3ค่ะหุ้นบุริมสิทธิ์และหุ้นสามัญนะคะเป็นตราสารในตลาดทุนค่ะ4ค่ะการซื้อขายตราสารในตลาดเงินในตลาดรองนะคะมีความผันผวนของราคาสูงค่ะ ตอบข้อ4ค่ะ นะคะเพราะว่าข้อ1ค่ะตลาดเงินนะคะเป็นแหล่งซื้อขายตราสารระยะสั้นที่อายุไม่เกิน1ปีถูกไหมคะ ถูกค่ะ ตลาดทุนค่ะเป็นแหล่งกลางซื้อขายตราสารระยะยาวนะคะที่มีอายุมากกว่า1ปีถูกไหมคะ ถูกค่ะและค่ะหุ้นบุริมสิทธิ์และหุ้นสามัญเป็นตราสารในตลาดทุน ถูกไหมคะเพิ่งเรียนไปเมื่อกี้ ใช่ค่ะ ถูกค่ะ ข้อที่ไม่ถูกต้องคือข้อ4ค่ะเพราะว่าการซื้อขายในตลาดรองอะค่ะ ความผันผวนของราคาจะเป็นราคาต่ำค่ะ แล้วก็ถัดมานะคะข้อ5ค่ะตัวเลือกใดนะคะกล่าวถึงลักษณะของตราสารนะคะการเงินประเภทต่างๆได้ถูกต้องค่ะ ข้อ1ค่ะตั๋วเงินคลังนะคะเป็นตราสารหนี้ระยะสั้นที่ออกโดยธนาคารพาณิชย์ค่ะ2ค่ะตั๋วเงินพาณิชย์นะคะเป็นตราสารหนี้ระยะสั้นที่ออกโดยกระทรวงพาณิชย์ค่ะ3ค่ะสัญญา forward นะคะเป็นสัญญาซื้อขายล่วงหน้าในสินค้าอ้างอิงค่ะโดยอ้างอิง รายละเอียดสัญญานะคะถูกกำหนดเป็นมาตรฐานค่ะข้อ4ค่ะหุ้นกู้แปลงสภาพค่ะเป็นหุ้นกู้ที่ให้สิทธิ์แก่ผู้ลงทุนที่จะแปลงหุ้นกู้นะคะเป็นหุ้นสามัญได้ ข้อใดกล่าวถูกต้องคะ ถ้าไม่รู้ว่าข้อไหนถูกนะคะ ตัดข้อผิดก่อนค่ะ ตั๋วเงินคลังนะคะ ออกโดยธนาคารพาณิชย์ถูกหรือผิดคะ ผิดค่ะ ถูกไหมคะ ตั๋วเงินพาณิชย์ค่ะ เป็นตราสารหนี้ระยะสั้นที่ออกโดยกระทรวงพาณิชย์ถูกหรือผิดคะ ผิดเหมือนกันค่ะ ตั๋วเงินคลังออกโดยใครคะ ออกโดยภาครัฐบาลถูกไหมคะ ของกระทรวงการคลังค่ะ ส่วนตั๋วเงินพาณิชย์ค่ะ ออกโดยภาคเอกชนถูกไหมคะสองข้อนี้ก็คือผิด มาดูข้อ 3 กันบ้างว่าจะถูกหรือผิด สัญญา forward ค่ะ เขาบอกว่าเป็นสัญญาซื้อขายล่วงหน้าในสินค้าอ้างอิง โดยรายละเอียดสัญญาถูกกำหนดเป็นมาตรฐาน สัญญา forward เป็นมาตรฐานไหมคะ ไม่เป็นมาตรฐานนะคะ แสดงว่าข้อนี้ก็ผิดนะคะ ข้อที่ถูกคือข้อ 4 ค่ะ เพราะหุ้นกู้แปลงสภาพนะคะ สามารถแปลงเป็นหุ้นสามัญได้ค่ะ กระจายความเสี่ยงเนี่ย เป็นวิธีการที่ช่วยลดนะคะความเสี่ยงจากการลงทุนโดยจัดสรรเงินลงทุนนะคะในหลักทรัพย์ประเภทต่างๆค่ะ ในรูปของหลักทรัพย์นะคะ เราค่ะจะไม่ลงทุนนะคะตัวนี้ค่ะไม่ลงทุนกระจุกอยู่ในหลักทรัพย์ประเภทใดประเภทหนึ่งมากเกินไปนะคะ เราต้องกระจายการลงทุนไปหลายๆหลักทรัพย์เพื่อที่จะลดความเสี่ยงหรือว่ากระจายความเสี่ยงออกไปค่ะ อย่างเช่นเราสมมุติว่าเรามีเงินอยู่ก้อนหนึ่งค่ะ แล้วเราไปลงทุนที่ของหุ้นของการเกษตรอย่างเงี้ยค่ะ อยู่มาวันหนึ่งค่ะ หุ้นการเกษตรลดลง หรือว่าภาคการเกษตร มีค่าแบบทำเงินทำกำไรให้เราได้น้อยลงอย่างเงี้ยค่ะ การที่เราเอาเงินที่เรามีทั้งหมดไปลงทุนที่หุ้นที่เกี่ยวกับการเกษตรนั้นค่ะ ก็จะสูญเปล่าไป ดังนั้นค่ะ เขาบอกว่าการกระจายความเสี่ยงที่ดีค่ะ คือกระจายความเสี่ยงไปทุกๆหมวดอุตสาหกรรม อย่างเช่น ไปที่ของอุตสาหกรรมน้ำมันค่ะ อุตสาหกรรมของภาคพื้นเกษตร อุตสาหกรรมโรงพยาบาล อุตสาหกรรมของหมวดของท่าอากาศยานอะไรเงี้ยค่ะ กระจายการลงทุนไปเพื่อที่จะตัวใดตัวหนึ่งล้มลงไปค่ะ ยังมีตัวอื่นที่ยังหลงเหลืออยู่ค่ะ การคัดสรรและการสร้างกลุ่มหลักทรัพย์นะคะ จะมี 2 อันคือ top down กับ bottom up ค่ะ top down นะคะ กับ bottom up ค่ะ top down ค่ะ เป็นการวิเคราะห์หานะคะ เพื่อที่เราจะซื้อนะคะ หลักทรัพย์ของบริษัทใดค่ะ ส่วน bottom up นะคะ ตัวนี้ค่ะ จะเป็นแนวคิดที่มุ่งเน้นไปที่พื้นฐานของบริษัทโดยตรงเลยค่ะ แล้วย้อนกลับไปที่ระบบเศรษฐกิจ ก็คือตัวนี้ค่ะ bottom up นะคะ จะย้อนกลับขึ้นไปในระบบเศรษฐกิจถูกไหมคะในขณะเดียวกันค่ะ top down ค่ะ เป็นการวิเคราะห์จากบนลงล่างค่ะ ก็คือเราจะเริ่มจากการวิเคราะห์เศรษฐกิจก่อนนะคะ ถัดมาค่ะ เราจะวิเคราะห์ของหมวดของกลุ่มอุตสาหกรรมค่ะ แล้วเราค่อยไปวิเคราะห์บริษัทค่ะ ว่าบริษัทนี้มีหุ้นเป็นยังไงนะคะ มีนโยบายทางการเงินเป็นยังไงค่ะ บายทางการเงิน เป็นยังไง มี 2 ลักษณะค่ะ ถ้า bottom up คือจากล่างขึ้นบน ถ้า top down คือจากบนลงล่างค่ะ มาดูการวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐานและปัจจัยทางเทคนิคนะคะ fundamental ค่ะ การวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐานค่ะ จะเป็นการมุ่งเน้นหาค่า intrinsic value ค่ะ หรือค่า IV ตัวนี้ค่ะ โดยจะวิเคราะห์จากระบบเศรษฐกิจค่ะ ไประบบอุตสาหกรรมค่ะ แล้วไปที่บริษัทนะคะ วิเคราะห์กลุ่มบริษัทเพื่อหาค่า IV หรือว่ามูลค่าที่แท้จริงของหลักทรัพย์นะคะ Intrinsic value ตัวนี้ค่ะ แล้วพอเราได้ค่า IV มาหรือว่าค่ามูลค่าที่แท้จริงมาค่ะ จะเอามาเปรียบเทียบกับราคาตลาดค่ะ ถ้า ตัวของมูลค่าที่แท้จริงนะคะ ที่เราหามาได้ค่ะ ต่ำกว่า ราคาตลาดนะคะ เราจะซื้อหลักทรัพย์ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่ามูลค่าที่แท้จริงที่เราหามาค่ะ มันบังเอิญสูงกว่า ราคาหลักทรัพย์ค่ะ สูงกว่าราคาตลาดนะตอนนั้นค่ะ เราจะขายหลักทรัพย์ที่เรามีค่ะเห็นไหมคะ ต่อมาค่ะ เป็นการวิเคราะห์ แบบ ทางเทคนิคนะคะ การวิเคราะห์ปัจจัยทางเทคนิคค่ะ ตัวนี้ค่ะ technical analysis ถูกไหมคะ ตัวนี้ค่ะ จะดูแค่ราคาแล้วก็ปริมาณในการซื้อขาย 2 ตัวค่ะ และค่ะ การวิเคราะห์ทางปัจจัยทางเทคนิคนะคะ เขาจะมีความเชื่อว่าสิ่งที่เคยเกิดขึ้นในอดีตมักจะเกิดขึ้นอีกครั้งค่ะ กลยุทธ์ในการบริหารของกลุ่มหลักทรัพย์นะคะ จะแบ่งออกเป็น active ค่ะ กับ passive ค่ะ 2 ตัวนะคะ ตัวของ active นะคะ เขาจะเชื่อว่าตลาดทุนค่ะ ไม่มีประสิทธิภาพ คำว่าตลาดทุนไม่มีประสิทธิภาพหมายความว่าเป็นการกระจายข่าวสารที่ไม่ดีค่ะ แล้วหุ้นดีนะคะ เขาเชื่อว่าหุ้นดียังมีหลงเหลืออยู่ค่ะ ผู้ลงทุนในกลุ่มลงทุนในใช้กลยุทธ์นี้นะคะ เขาจึงมุ่งเสาะหาหลักทรัพย์ค่ะ ที่ราคาต่างไปจากมูลค่าที่ควรจะเป็นนะคะ ส่วน passive ค่ะ passive เขาจะกระจายการลงทุนค่ะ ให้สอดคล้องกับดัชนีของตลาดหรือว่า market index ตัวนี้ค่ะ เพราะเขาเชื่อว่าตลาดทุนมีประสิทธิภาพค่ะ เพราะตลาดทุนมีประสิทธิภาพหมายความว่าราคาที่มันโชว์อยู่ณตอนนี้นะคะ คือราคาที่แท้จริงของมันแล้วค่ะ จะไม่มีการสูงขึ้นหรือว่าต่ำลงไปมากกว่านี้ค่ะ ตัวนี้ค่ะ คือราคาที่แท้จริงของมันแล้วค่ะ คนที่ใช้การลงทุน หรือว่าใช้กลยุทธ์แบบเชิง passive ตัวนี้ค่ะ เขาจะใช้การกระจายการลงทุนเลียนแบบตลาดนะคะ โดยลงทุนแบบซื้อแล้วนะคะ ถือไปช่วงเวลาหนึ่งค่ะ เพื่อที่จะดูว่า มันอิงตาม Market Index หรือเปล่านะคะ มาดูข้อสอบกันบ้างค่ะ ในการวิเคราะห์ทางเทคนิคนะคะ และปัจจัยพื้นฐานค่ะ มีความเชื่อในเรื่องใดที่เหมือนกันนะคะ ที่จะทำให้เกิดผลตอบแทนเพิ่มมากกว่าปกติค่ะ ตอบข้อ 2 ค่ะ ตลาดไม่มีประสิทธิภาพค่ะ เพราะนะคะ มาดูข้ออื่นกันบ้างเขาตัวข้อ 1 ค่ะ ราคาหุ้นจะมีการเคลื่อนไหวเป็นแนวโน้ม ตัวนี้ไม่เกี่ยวข้องกันค่ะถูกไหมคะ ราคาที่เคยเกิดขึ้นแล้วในอดีตมักเกิดขึ้นซ้ำในอนาคต ตัวนี้ค่ะจะเป็นนิยามหรือว่าเป็นความเชื่อของปัจจัยทางเทคนิคค่ะ ปัจจัยทางเทคนิคเท่านั้นนะคะ และราคาดุลที่กับ ตัวราคาหุ้นจะเคลื่อนกลับเข้าสู่จุดดุลยภาพตัวนี้ค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของปัจจัยทางเทคนิคเหมือนกันค่ะ หุ้นเคลื่อนไหวเป็นแนวโน้มตัวนี้ไม่เกี่ยวข้องกันนะคะ จึงตอบข้อ 2 ค่ะ